พระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบหก พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ ในยามยากลำบาก ฉะนั้นเราจะไม่กลัว แม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเล แม้ว่าน้ำทะเลคึกคะนองและฟองฟู แม้ว่าภูเขาสั่นสะเทือนเพราะทะเล อลวนนั้น มีแม่น้ำสายหนึ่งที่คลองระบาย ทำให้นครของพระเจ้ายินดี คือที่ประทับบริสุทธิ์ขององค์ผู้สูงสุด พระเจ้าสถิตกลางพระนคร นครนั้นจะไม่สั่นคลอน พอรุ่งอรุณ พระเจ้าจะทรงช่วยนครนั้นไว้ พระองค์ทรงเปล่งพระสุรเสียง แผ่นดินโลกก็ละลายไป พระยาเวห์จอมทัพสถิตกับเราทั้งหลาย พระเจ้าของยาโคบทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งของเรา มาเถิด มาดูพระราชกิจของพระยาเวห์ ว่าพระองค์ทรงทำให้ร้างเปล่าในแผ่นดินโลกอย่างไร พระองค์ทรงให้สงครามสงบจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก พระองค์ทรงหักคันธนู และฟันหอกเสีย พระองค์ทรงเผาโลกกลมด้วยไฟ จงนิ่งเสีย และรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก พระยาเวห์จอมทัพสถิตกับเราทั้งหลาย พระเจ้าของยาโคบ ทรงเป็นที่กำบัง อันแข็งแกร่งของเรา เพราะเหตุนี้เราจึงไว้วางใจพระเจ้า เมื่อเรามองดูพระราชกิจของพระองค์ เราก็รู้ว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ พระราชกิจของพระองค์นั้นน่าครั่นคราม และน่าเกรงกลัว ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า เพราะเหตุนี้ ข้าพระองค์ทั้งหลาย จึงนิ่ง และรอคอย ความช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ เพราะเหตุนี้ ข้าพระองค์จึงไม่ตกใจและขลาดกลัว แต่ข้าพระองค์จะสำแดง ความเชื่อ และความไว้วางใจ ที่ข้าพระองค์มีต่อพระนามของพระองค์ และพระราชกิจของพระองค์ พระองค์ทรงทำ และพระองค์ก็จะทรงทำอีก พระองค์ทรงรักประชากรของพระองค์ และพระองค์จะไม่มีวันทอดทิ้งประชากรของพระองค์ ผู้ซึ่งแสวงหาพระองค์ อย่างสุดใจ ข้าพระองค์จะจงรักภักดีต่อพระองค์ ข้าพระองค์จะสัตย์ซื่อ เพราะพระองค์ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ทรงกระทำการดีต่อเราทั้งหลายก่อน ไม่ใช่เพราะว่าเราดี แต่เพราะพระองค์ทรงดี เราทั้งหลาย จึงถวายพระเกียรติแด่พระองค์ เมื่อข้าพระองค์ มองดูพระราชกิจของพระองค์ ใจข้าพระองค์ก็สงบนิ่ง ความกลัว ก็วิ่งหนีหายไป แม้ข้าพระองค์ไม่รู้อนาคต แต่ข้าพระองค์เชื่อว่าผู้ที่อยู่ในพระองค์นั้น อนาคตของเขานั้น เต็มไปด้วยความหวังใจ เพราะแผนงานของพระเจ้านั้น เพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อสุขภาพ เพื่อประทานความหวังใจ ขอเพียงแค่ชีวิตของข้าพระองค์นั้น วางอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ และเราขอมอบชีวิตของเรา วางอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ เพื่อพระองค์จะทรงกระทำให้ชีวิตของเรานั้น เป็นไปตามแผนการของพระองค์ ดังที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ ว่าแผนการของพระองค์เพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อให้ความหวังใจแก่เราทั้งหลาย เพื่อประทานชีวิต และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ขอประกาศว่า ผู้ที่อยู่ในพระองค์ ไม่ใช่เพียงแค่เขาบอกว่าเขาเป็นคริสเตียนและเขาเชื่อ แต่เขาดำเนินติดตามพระองค์วันต่อวัน เหมือนสาวกที่ติดตามองค์พระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ไปทางไหน สาวกก็เดินตามพระองค์ไป เราทั้งหลายติดตาม พระองค์ และเราเป็นสาวกของพระเยซู พระองค์ทรงตรัสสิ่งไหน พระองค์บัญชาสิ่งไหน น้ำพระทัยของพระองค์คืออะไร เราทั้งหลายจะเชื่อฟัง เมื่อพระองค์บอกให้เราอวยพรศัตรู เราก็จะอวยพรศัตรู เมื่อพระองค์ทรงบอกให้เราให้ออกไป แจกจ่ายออกไป เลี้ยงคนอื่น เหมือนที่พระเยซู ทรงเลี้ยงคน ห้าพันคน ด้วยขนมปัง และด้วยปลา ผู้ที่ให้พระองค์ เหมือนเด็กเล็กๆคนนั้น เด็กชายคนนั้น พระเจ้าจะทวีคูณสิ่งที่มีอยู่ในมือของเขา และครอบครัวของเขาก็จะไม่ขาดแคลนอีกเลย ขอพระองค์ทรงใช้เรา ผู้ใด ที่เป็นสาวกของพระเยซู พระองค์มีพระสัญญา และมันจะเกิดขึ้น ต่อพวกเขา ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ วันนี้เราจะก้าวออกไป ด้วยความเชื่อ ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า เราเป็นประชากรของพระเจ้าเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า พระองค์จะปกป้องเรา พระองค์จะช่วยเรา พระองค์จะสอนเรา พระองค์จะนำเรา ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน